ตอนที่ 34 งั้นก็ไปกันเถอะ มิเช่นนั้นการเดินจะล่าช้าได้ แต่ข้าก็อยากไปขายปลาเหมือนกันนะ ฮิ ทำไมว่าที่บัณฑิตถึงได้ดูเกียจคร้านนัก ถ้าตอนนั้นเจ้ามิต้องไปที่อื่น ข้าก็คงมิโดนไล่ออกจากเรือน ชาติก่อน ไสหัวของแกออกไป ที่นี่ไม่ต้องการคนแบบเจ้า อ๊ะ ข้าขอพบนายหญิงก่อน ข้าอยู่รับใช้ที่นี่มานาน นางย่อมมีใจ มิใจแคบไล่ข้าแน่ ยังจะมีหน้าเจอนางอีกหรือ โดนตากโดนตัดหางปล่อยวัดแล้ว แท้ๆยังหน้าด้านอยู่อีก ไร้ประโยชน์ ข้าไม่นึกเลย ว่านางจะใจจืดใจดำกับข้าถึงเพียงนี้ ระวังตัวด้วยนะ ปัจจุบัน ในชาตินี้ข้าจะต้องมีชีวิตที่ดีให้จงได้ จะได้มิต้องทนทุกข์ดังเช่นในอดีต พวกเราก็ไปกันบ้างเถอะ ไปขายปลากัน ขายปลาเจ้าค่ะ ปลาตัวใหญ่ๆไม่มีที่ไหนใหญ่เท่าที่นี่อีกแล้วเจ้าค่ะ หากไม่เชื่อ เออ ก็พลาดโอกาสทองมาก แม่หนูคนนี้ช่างพูดนะว่าตัวใหญ่มาก ขายยังไงหรือแม่หนู ดูที่ปลาสิเจ้าคะ ทั้งสดใสเนื้อหวานฉ่ำ สดจริงๆสดมาก พวกนี้ขายยังไงเหรอ พวกนั้นหรือเจ้าคะ เขาคือ คุณพ่อบ้านเทียน ปล่อยข้า ข้าไม่ใช่สาวใช้เสียหน่อยอย่ามาจับข้านะ เสียงดังอันใดกัน แม่นางผู้นี้หรือที่ถูกขายมานะ นี่คือใบสัญญาซื้อขายทาส นับแต่นี้ต่อไปเจ้าคือสาวใช้ของตระกูลเหอ จำใส่หัวของเจ้าไว้เสีย ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ข้า ยอมจำนนต่อโชคชะตาเสียเถอะ ท่านลุงนับว่าท่านมีสายตาที่แหลมคมยิ่งนัก ของพวกนี้มีเหลืออยู่ไม่มากแล้ว หากท่านลุงต้องการซื้อ ท่านลุงมีสักสิบตำลึงไหมเจ้าคะ หากมีก็เอาไปได้ทั้งหมดเลยเจ้าค่ะ ในเมื่อมีโอกาสได้เอาคืน มีหรือข้าจะมิคว้าโอกาสนั้นไว้ สิบตำลึงเชียวรึ พวกเจ้าก็ปิดปากให้เงียบ หากพูดพล่อยข้าจะจัดการพวกเจ้าเสีย ข้าก็พอเข้าใจว่าเจ้าคงช่วยที่บ้านหาเงิน และปลาพวกนี้ก็ดูสดใสไม่น้อยเลยแต่ราคาสูงไปหน่อย ดูแต่ตาเปล่าท่านก็พูดได้สิ ถ้าได้ลองชิมท่านจะเรียกร้องหาปลาของข้าอีก และท่านอาจจะไม่โชคดีได้ปลาวิเศษแบบนี้อีกแล้ว ครุ่นคิด ในเมื่อท่านลุงมิอยากได้แล้ว ข้าก็ขอปิดร้านนะเจ้าคะ จะไปเอาปลาที่เหลือกลับไปทานที่เรือน พวกเจ้ามาช่วยข้าเก็บของเร็ว